สวัสดีครับผมอยู่ในรายการ โอ KLPPKS นะวันนี้เรามาอยู่ในการประชุมครั้งที่สองของคุณปัญจนิชัยนะครับ กรรมการเปลี่ยนแล้วนะ
อ่าครับ
รายงานตัวกรรมการทั้งสี่ท่าน เอ้ยสามท่าน
ผมชื่อฟุกนะครับ
ชื่อเอ็กซิสนะครับผม
แล้วพี่อบิเกตล่ะชื่ออะไร
เอาก็ที่เรียกไปไม่เหรอ
อ๋อชื่ออบิเกตนะครับ วันนี้เราจะมาให้คะแนนเขานะครับ เออเขาเขาเป็นทุกอย่างแล้วนะฮะเขาตะกี้ไปสอบถามมา กันอย่างเมามัน แล้วก็ เขาบอกว่าจะออกแบบบ้าน เป็นรูปแบบที่ เอาหัวข้อครั้งนี้เป็นการออกแบบบ้านนะฮะ ฟุกเล่าซิว่าเขาออกแบบบ้านเป็นยังไง
อ่าฮะ
ฟุกบอกกูยังไม่รู้เลยเล่ายังไงอ่ะ
เล่ามา
กูยังไม่รู้เลยนะครับเพราะ ว่าไอการล็อกอะมันอยู่ข้างๆกูไม่ได้อยู่ข้างๆเพราะกูต้องเดินไปคุย
โอเคนะฮะเขาจะสร้างบ้านแบบ บ้านบนดิน ใครทำเสียงวะ บ้านบ้านบนดิน เอ้ย บ้านบนดิน พูดผิด
บนลินอะไรล่ะ
ประมาณกว้าง ยี่สิบคูณยี่สิบ นับว่าเยอะแล้วนะ นับว่าเล็กอยู่ แล้วเขาก็บอกว่าจะทำทางลงไปใต้ดิน โดยการ นั่งรถไฟ แต่เขาบอกว่าจะทำตรงประตูอ่ะ จะทำเป็น ไอ้ตรงตรงตรงรถไฟมันจะมี รถไฟที่รางรถไฟที่มันจะเป็นเกี่ยวต่อกับเลสโตนใช่ไหม เขาก็บอกว่า พอขับรถขับรถไฟมาปุ๊บประตูจะพิสตันจะเปิดเสร็จแล้วให้เข้าไป เสร็จแล้วเขาก็ให้ทำเป็นเสียงเซเว่นอ่า
แล้ว
แล้วเขาก็บลาบลาบลาจบแหละ
บลาบลาบลา
ให้คะแนนได้หนึ่งคนได้แค่สิบคะแนนนะ ฮัลโหลใครให้คะแนนคนแรก
ไปครับ
ผมผมจะให้สิบคะแนนนะครับ
สิบเต็มสิบใช่ไหมโอเค คุณเอ็กซีครับ
แปดครับ
ให้แปดเต็มสิบใช่ไหมครับ
ครับผม
พี่โอวิเกตครับ
เก้า
ผมให้ ผมให้เก้า อ่ารวมคะแนน
แปดคนเดียวเลยโอ้โห
เก้า บวกเก้าบวกแปดบวกสิบ
ขยัน
อ่ะ บวก สิบแปด
แปดบวกแปด
ยี่สิบแปด สามสิบหก รอบนี้คุณปันได้สามสิบหกคะแนน ยินดีด้วย คุณได้ผ่านเข้ารอบครับ
อืมเดี๋ยวนี้ไม่ไม่สบายกันเยอะนะ
จบ ยังไม่จบ
จบ
เห็น
มีอีกเหรอ
ไม่รู้อะ เห็น แล้วผมจะเปลี่ยนนะครับ คือปกติผ่านสามสิบคะแนนใช่ไหม จะเปลี่ยนแล้ว
เป็น
ไม่ ไม่ ไม่มีผ่านหรือตก แต่จะมารวมคะแนนตอนสุดท้าย ว่าใครได้คะแนนมากที่สุด
เคเค
อ๋อ คุณปัญจันนิชัยวันจันทร์เขาจะเอาแหวนประจำรายการมาให้ ดังนั้นผมจะเพิ่มคะแนนให้เขาอีกยี่สิบคะแนนตอนจบนะครับ เป็นแหวนสลักชื่อรายการผมครับ
ผมเพิ่มให้ด้วยยี่สิบครับ
โอ้ไม่เกี่ยว เขามีแค่สี่ เขาทำมาให้สี่แหวนก็ได้ แหวนละห้าคะแนนเอง เดี๋ยวไปเพิ่มตอนท้าย
แหวนละห้าคะแนนให้ห้า
ก็สี่คนให้คนละห้าไง
ไม่ให้
แล้วก็เดี๋ยวประชุมเรื่องใครได้แหวนรองรองหัวหน้านะ ฟุกถ้าฟุกมาเช้าๆหน่อยอ่ะ เมื่อเช้าอ่ะปันมันเปิด ไอ้ปันเจนนิชัยอ่ะมันเปิดคลิปเราด้วย ในห้องอ่ะ
มันโทรศัพท์มาเหรอ
มันเอาเนี่ย มันเปิดในห้องเลยอะ เปิดลำโพงอ่ะ
นี่เลิกถ่ายนานนั่นเนี่ย
อ๋อ
ยังถ่ายอยู่เลย
เอายังถ่ายอยู่เหรอ
อือฮึ ฟุก
แล้วไงต่อเนี่ย
ฟุกทำคลิปวิเคราะห์ยังวะ
เสร็จหมดแล้ว
ฟุกเอาตัวอะไรมั่ง
ตัวไมค์ครับอ่ะ
แมลงเนี่ยนะ
อืมพวกแมงมุมอะไรพวกนี้ทำไม่หมดอ่ะมันเป็นสัตว์เว้ยเอาก็สัตว์ของข้ามีหมูมีไก่มีเออ
ไม่เขาบอกว่าให้เป็นแมลงเท่านั้น
วัว
ห่วย
ทำแมลงเหรอ
ตัวเซิร์ฟท้าย
เออเขา
แมลงแมลงวันไง
แมลงหวี่ แมลงปอ แมลงส้มจีน แมลงฟุก
แมลงกาวอก
แมลงฟุกกี้
โอ้ขำสะใจเลย
เรื่องมากเดี๋ยวชวนพี่เคนเคซี่พี่ขวัญมาเลย อืม เดี๋ยวทำงาน หัวข้อในวันนี้ ถ้าคุณ ถ้าคุณตายไปแล้ว คุณจะไปที่ไหนเป็นอันดับหนึ่ง
ไปที่ดีครับ
อ่ะเนี่ยเรามา
ไปผับครับ
เราจะขอฟังคอมเมนต์ของทุกๆท่านนะฮะ ไอ้ไม่ได้เรื่องไปตายที่ไหนนะครับ จะถามเรื่องบ้านนั้นนะเป็นยังไงบ้างครับ
ว่าไงครับ
บ้านที่คุณปันคิดจะสร้างนะฮะ คอมเมนต์
พอได้นะสวยดี
อ่ะคุณฟุก
คิดดี
เออมันก็พอได้
เอาแล้ว คุณเอ็กซี่กับคุณฟุกมีอะไรจะบอกอีกไหม
มี
ไม่มีละ ผมไม่มีละ
มี ปันเก
เฮ้ยฟังผิดหรือเปล่าวันนี้รอบรอบในแมงเกไม่ใช่เหรอวะ
เออว่ะ
เฮ้ยแมงเก
รอบ รอบต่อไปปัน
เออ
แล้วรอบต่อไปก็เป็นการล็อกแล้วแล้วแล้วก็เป็นปองปอน
อ้าว ไอ้โฟกเก
<laughs>
พี่โอวิเกตมีอะไรคอมเมนต์ไหมครับ หนอพี่โอวิเกตเขาช็อตนะครับงำงำ
เขาไม่ช็อต
เขาไม่ช็อตแต่เขาช็อตแล้วอะ
เขาไม่ช็อตบอกเขาไม่พูดเขาพูดเขาช็อต
ที่แน่ๆตอนเนี้ย status ของผมสุดยอดเวลาไปเอามาจากเม้งอะ
สเตตัสแหละ
นั่นไงวงไพ่ขาดไพ่กีตาร์ขาดสายเจ้าหญิงขาดเจ้าชายฉันคงตายเพราะขาดเธอ
โอ้โหแบบจะอู้เออ
ผมไปเอามาจากเพื่อนเลยนะไปเอามาจากไอ้ไอ้เมงเกอะ
เออ
พี่เอาไปเกตแล้วคอมเมนต์เรื่องบ้าน
เร็ว
เร็วๆ
เรื่องบ้านอะไร
บ้านที่ผมอธิบายไปอะ
เร็ว
อ่าทำไมคะแนนเหรอ
ให้คอมเมนต์
คอมเมนต์อ่ะบ้านไหน
บ้านที่ผม
ก็เมื่อกี้ไปออกมา
อะ
เมื่อกี้ไป
อธิบายอีกรอบ
ก็อธิบายไปแล้วไงที่ ให้เป็นบ้านยี่สิบคูณยี่สิบอะ แล้วเป็นทางรถไฟไปบ้านใต้ดินแล้ว
ว่างว่ะยี่สิบคูณยี่สิบ
หืมเล็กกระตายไหมเหรอ
ว่างเลยว่ะ
อืมแล้วก็ต่อ
แล้วก็มีทางลงไปด้านด้านล่างแล้วก็มีรางรถไฟที่ติดกับ redstone พอ ไปถึงปุ๊บประตู piston มันจะเปิดแล้วก็เข้าไปเลยเสร็จแล้วก็ blah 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 and blah นะ
ก็ใช้ได้อยู่นะก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่แปลกแหวกแนว
คอมเมนต์มันคล้ายจังเลยสามคนนี่
อืมอืม ผมคอมเมนต์บ้าง จะทะเลาะความคิดคนอื่นหรือไงฮะนายน่ะ
ว่า
จบ
เงิบ
พูดเล่นๆ พูดเล่นๆพูดเล่นๆ จริงๆเขายังออกแบบไม่เสร็จเลยแต่เอามาทั้งดุ้นเลย โอเค
ไม่หัวเราะเลยอะไร
<laughs> พอ
อะไรติดคอครับผม
ตีนคน
ตี
ต้นติงติดคอใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่
<laughs> พอ พอพอ พอ งำงำ
ใครตดวะเมื่อกี้
อะไรกินข้าวอยู่
กรกฎ
จบคลิปแต่เพียงนี้ครับสวัสดีครับ